หนึ่งในตำนานบ้านธาตุประทับนะครับ เหรียญที่มีความงดงามนะมีรูปแบบการดีไซน์ ที่ สวยงามไร้ที่ติมากๆครับ แล้วก็ มีความนิยมนะฮะเป็นหนึ่งในตำนานบ้านธาตุประทับนะเป็นเหรียญยุคต้นของวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาสิริจันโทฮะ เป็นรุ่นที่ 6 ครับ เจริญพรนะครับ รุ่นแรกนะครับ ซึ่งสรรสร้าง โดยคุณดุ๊กนะครับ101นะฮะซึ่ง จำนวนการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้น้อยมากครับก็คือเนื้อทองแดงรมดำนี้700เหรียญนะฮะ ซึ่งรายการที่ท่านชมอยู่นี้เป็น รายการ rare item นะฮะซึ่งท้าทายความนิยม ก็คือ เหรียญ number 2นะครับตอก9รอบนะฮะ หน้ากากเงินนะฮะ ซึ่ง นี่เป็นเพียงไม่กี่ชิ้นนะบนโลกนะครับ ซึ่ง ก็ ถูก เลี่ยมบรรจุลงไปใน ตลับฉลุลายครับแล้วก็ยกซุ้มนะฮะประดับคริสตัลนะฮะ1เม็ดนะฮะ สมศักดิ์ศรีแล้วก็สวยงามมากนะฮะซึ่งเป็นเพียงไม่กี่ชิ้นที่สวยสมบูรณ์แบบนะครับมากๆเลย ผมจะพาพี่มาชม ความงดงามของเหรียญนี้กันครับด้านหน้าก็จะ ปรากฏนะครับชื่อรุ่นนะฮะ เจริญพรอยู่ด้านบนนะฮะ แล้วก็ ติดหน้ากากเงินนะครับแล้วก็เป็นเนื้อทองแดงดำนะฮะตอก9รอบนะครับตอกบริเวณห่วงด้วย1 number นะฮะก็คือเลข9ไทยนะครับแล้วก็ number 2คือเหรียญของคือ number ของเหรียญนี้นะครับแล้วก็โค้ดจีนแล้วก็ โค้ดรุ่น6นะครับ ด้านหลังเนี่ย จะเขียนว่าเจริญรุ่งเรืองนะฮะค้าขายร่ำรวย <coughs> นะฮะ เงินทองไหลมานะฮะแล้วก็แคล้วคลาดครับแล้วก็หลวงปู่ศิลาเป็นภาษาอังกฤษครับ แล้วก็ภาษาจีนนะฮะวัดธาตุประทับ101นะฮะ รุ่นนี้ perfect มากนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมนะฮะ ซึ่งนี่ก็ เป็น หนึ่งชิ้นที่ผมพูดได้เลยว่านี่คือ rare item นะนี่คือ วัตถุมงคลที่สรรสร้างโดยพ่อแม่ครูอาจารย์เรานะฮะ เหรียญรุ่นนี้มี story เยอะมากครับ เหรียญรุ่นนี้จะมีอาการของเหรียญเนี่ย ในรูปแบบของการผลิตก็คือการปั๊มนะฮะบริเวณหัวไหล่นะครับ จะเห็นเส้นเสี้ยนกลุ่มหนึ่งนะฮะที่วิ่งสวนกับ เส้นพื้นเหรียญก็คือเส้นนี้แหละครับที่ท่านกำลังชมอยู่เนี่ยสะท้อนแสงอยู่เนี่ยนะฮะนี่แหละครับ จะเป็นทุกเหรียญนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้นะครับชัดเจนนะฮะ นี่คือ number 2นะแล้วก็ ตำหนิแม่พิมพ์นะฮะเส้นเสี้ยนกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็บริเวณตัวหนังสือนะฮะของรุ่นนี้นะครับ บริเวณคำว่าสิริจันโทหินเนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนกลุ่มหนึ่งครับ วิ่งเป็นระวิงเลยครับ แถวๆนี้นะฮะ ซึ่งเนื้อทองแดงแดงดำคือล้วนสวยทุกเนื้อนะฮะ ถ้าเกิดไม่ผ่านการใช้งานสวยมากเลยทีเดียว แล้วก็เจริญไปด้วยพรจริงๆฮะเหรียญนี้นะฮะ ก็คือคำอวยพรด้านหลังเหรียญนะฮะ แล้วพิธีการพุทธาภิเษก2วาระครับ ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์แล้วก็สวยงามเหรียญรูปไข่หน้าตรง เป็นเหรียญที่ทรวดทรงนั้นเป็นหลวงปู่ในยุคสมัยนั้นนะครับ ยุคสมัยที่ท่านยัง จำพรรษาอยู่ที่บรรทัดประทับก็จะมีลูกศิษย์ ที่ศรัทธานั้นไม่มากนักฮะ แต่ล้วนเป็นตัวจริงทั้งนั้นครับ นะครับ ก็ได้สรรสร้างวัตถุมงคลออกมาในปีนั้นนะฮะ ออกมาไม่ปีละแทบจะปีละครั้งฮะ ทั้งงานรูปหล่อแล้วก็เหรียญฮะ ทำตามจำนวนนะครับ ซึ่งความเข้มข้นมันก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ เหรียญนี้มีอาการของผิวรุ้งขึ้นมาด้วยครับ รุ้งธรรมชาติฮะ เกิดจากการรมดำนะครับ แล้วก็หน้ากากแนบชิดสวยงามมาก นี่คือหน้ากากนะครับ หน้ากาก นี่นะฮะ เจริญพรครับ นี่ฮะ number 2นะฮะ แล้วก็ โค้ดจีนนะฮะ ฝั่งนี้นะ ถ้าเกิดเป็นเนื้อทองแดงดำจะต่อโค้ดบริเวณสังคตินะฮะ แล้วก็ต่อ9รอบนะครับ ชัดเจนนะฮะ พระแท้นิยมของแท้มีมูลค่าครับ ต่อ9รอบเลยนะครับ รวมถึงบริเวณหัวห่วงด้วยครับ แล้วก็โค้ด ดอกพิกุลนะ อีกฝั่งหนึ่งของตัวเหรียญครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเนื้อทองแดงดำก็จะอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ ชัดเจนมากครับ นี่คือรายละเอียดของหน้ากากฮะ 100% สุดๆนะ ผิวอร่อยมากเลยฮะ เหรียญนี้ นะครับ ซึ่ง หากผู้ใดสนใจเนี่ยผม เปิดนำเสนอราคานะฮะ ผมนำเสนอราคาที่ 30,000 นะครับ เหรียญนี้นะฮะ ยุคต้นเข้มข้นเสมอฮะ ก็ ผมนั้น ต้องการนะฮะ ก็เลย แข่งขันเพื่อที่จะได้มานะฮะ แล้วก็ได้มาครอบครอง ซึ่ง เราต้องการนะฮะ วัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะฮะ ความนิยมขึ้นอยู่กับมูลค่านะครับ เนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะฮะ เขียนไว้ ค้าขายร่ำรวยนะครับ เงินไหลมาฮะ แคล้วคลาดฮะ แล้วก็ นี่คือรอยดุ้งจากการตอกฝั่งโน้นนะฮะ ทั้ง9รอบครับ บรรทัดประทับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งนะฮะวัตถุมงคลที่ แน่นอนว่า มีมูลค่ามากเนื่องจากเป็นยุคแรกเริ่มขององค์หลวงปู่ศิลาสิรินโทมีจำนวนที่น้อยครับ ความต้องการมากจำนวนน้อย สิ่งที่จะตามมาก็คือมูลค่าที่เกิดการแข่งขันนะครับ วัตถุมงคล หลวงปู่ศิลาสิรินโทฮะพาแท้กระพินครับ